สวัสดีค่ะ พบกับรายการร้อยใจไทยค่ะ ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านงานช่างของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นที่ประจักษ์แจ้งชัดต่อสายตาประชาชนชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ กล่าวได้ว่าพระปรีชาสามารถด้านงานช่างนำพาความเจริญก้าวหน้าและความผาสุกมาสู่เหล่าราษฎรแห่งสยามประเทศ พระองค์จึงทรงได้รับพระราชสมัญญา พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทยค่ะ
ช่างทุกประเภทเป็นกลไกสำคัญอย่างยิ่งในชีวิตของบ้านเมืองและของคนทุกคน เพราะตลอดชีวิตของเรา เราต้องอาศัยและใช้บริการหรือสิ่งต่างๆที่มาจากฝีมือของช่างอยู่ทุกวัน ผู้เป็นช่างจึงสมควรได้รับความเอาใจใส่สนับสนุนจากทุกๆฝ่าย ยิ่งในสมัยปัจจุบันวิทยาการทุกอย่างเจริญก้าวหน้า ยิ่งจำเป็นต้องส่งเสริมมากเป็นพิเศษ เพื่อให้ได้ช่างที่มีความสามารถสูง มีสิ่งใช้สอยที่มีคุณภาพดีและเพียงพอกับความต้องการ พระราชดำรัสของฝ่าพระบาท พระบิดาแห่งมาตรฐานการช่างไทย ที่แสดงให้เห็นถึงพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ที่ทรงห่วงใยต่อแรงงานไทย และทรงเห็นความสำคัญของมาตรฐานงานช่างของคนไทยเป็นอย่างยิ่ง พระองค์เป็นดั่งแสงสว่างส่องในใจประสบนิกรชาวไทยทุกคน เป็นต้นแบบให้เราเดินตามรอยพระยุคลบาท สืบทอดพระราชปณิธานอันยิ่งใหญ่ในด้านการพัฒนาฝีมือแรงงานการช่าง ด้วยทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ทั้งข้าราชการ เจ้าหน้าที่ และภาคส่วนเอกชน ต่างตระหนักว่างานช่างเป็นฟันเฟืองหนึ่งที่สำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ จึงได้จัดบริการเกี่ยวกับการฝึกอบรมและพัฒนาฝีมือแรงงาน จัดตั้งสถาบันฝึกอาชีพของหน่วยงานต่างๆ และกิจกรรมสนับสนุนให้ประชาชนสนใจศึกษาด้านช่างฝีมือมากขึ้น เพื่อให้แรงงานไทยได้รับการยกระดับฝีมือเป็นที่ยอมรับทั้งระดับชาติและระดับสากล ทัดเทียมนานาอารยประเทศ การพัฒนาฝีมือแรงงานในระดับประเทศนั้นจะประสบความสำเร็จหรือตอบโจทย์ได้ในทุกภาคส่วนจำเป็นอย่างยิ่งต้องสร้างเครือข่ายในการพัฒนาฝีมือแรงงานในพื้นที่แต่ละท้องถิ่นขึ้นมา เนื่องจากเครือข่ายเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานภาครัฐ เอกชน และองค์ประกอบส่วนท้องถิ่น จะมีความรู้ความเข้าใจ มองเห็นโอกาสและอุปสรรคต่างๆ ได้เป็นอย่างดี เพื่อพัฒนาศักยภาพฝีมือแรงงานแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน
การร่วมมือร่วมใจสร้างเครือข่ายพัฒนาฝีมือแรงงานช่างไทย ทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับประเทศ และระดับนานาชาตินั้น ส่งผลให้ประเทศขับเคลื่อนไปข้างหน้าอย่างมั่นคง ภายใต้ความปรองดองของคนไทยทุกคนค่ะ กลับมาพบกับรายการร้อยใจไทยได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ